รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนนี้มากันที่วัดนางคำแล้วนะครับผม ซึ่งวัดนี้ก็ มีกล่าวถึงนะฮะว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ทรงเสด็จมา ทำพิธีฉลองวัดนะฮะ ก็น่าจะเป็นช่วงที่พระองค์บูรณะปฏิสังขรณ์ วัดในกรุงศรีอยุธยาช่วงปี 2296 ถึง 2299 นะครับผม พื้นที่วัดนางคำนี้ก็ เป็นวัดที่มีขนาดไม่ได้ใหญ่นะฮะแต่ว่า มีความสำคัญถึงขนาดบันทึกไว้ในพงศาวดารนี้ก็ น่าจะมีความน่าสนใจอยู่นะฮะ ครับผมพอเดินเข้ามาก็จะเจอกับองค์พระเจดีย์ประธานนะฮะซึ่งเป็น พระเจดีย์ที่มีความสูงใหญ่นะฮะซึ่งท่านอาจารย์นอนปากน้ำท่านเคย เข้ามาสำรวจที่วัดนี้เมื่อปี 2509 นะครับ ท่านก็ให้ทัศนะว่าพระเจดีย์องค์นี้น่าจะ ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะฮะแล้วก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ ก็คือน่าจะเป็น ในช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ซึ่งพระองค์ก็ ทรงเสด็จมา ทำพิธีฉลองฮะหรือว่าสมโภชวัดนะถึง3 วัน 3 คืนเลยทีเดียว ครับผมแล้วตรงบริเวณนี้ก็จะมีเป็นบันไดทางขึ้นนะครับผม เข้าสู่ ตรงห้องโถง ขององค์พระเจดีย์นะฮะซึ่งปัจจุบันก็มีเป็น ประตูเหล็กนะฮะ ครอบปิดเอาไว้นะครับผม ครับซึ่งบริเวณฐาน ขององค์พระเจดีย์ก็จะมีเป็นลักษณะของใบเสมานะฮะ เป็นหินทรายแดงนะครับผม แล้วก็ยังจะมีเป็นแบบหินชนวนด้วยนะฮะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เป็นของวัดนะฮะ หรือ อาจจะนำมาจาก พื้นที่โบราณสถานใกล้เคียงที่สูญสลายไปนะฮะ ก็เลยอาจจะนำมา รวบรวมไว้ที่วัดนางคำแห่งนี้นะครับ ครับส่วนตรง ด้านหลังขององค์พระเจดีย์หรือว่าอาจจะเป็นด้านหน้านะฮะ ก็จะมีเป็นซากพระอุโบสถนะครับ ซึ่งได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วนะครับผม ก็ปัจจุบันก็มี ประชาชนเอาของมาวางไว้ส่วนตรงฐานจุกชีนะครับภายในพระอุโบสถก็จะมีเป็น
ครับซึ่งในนะฮะ
ซากพระพุทธรูปขนาดใหญ่อยู่นะฮะ เป็นชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนพระพุทธรูป ก็ที่เห็นก็เป็นลำพระองค์ฮะซึ่ง เป็นพระพุทธรูปหินทรายที่มีขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะฮะ ก็คาดว่าน่าจะเป็น พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ภายใน พระอุโบสถแห่งนี้หรืออาจจะเป็นองค์พระประธานเลยก็ได้นะฮะอันนี้ เป็นการคาดเดานะครับ แต่ก็มีขนาดใหญ่ฮะทั้งลำพระองค์แล้วก็ ส่วนของหน้าตัก ครับส่วนสิ่งก่อสร้างอื่นๆภายในวัดก็ไม่เหลือนะฮะก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะครับผม ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ ของวัดนางคำฮะซึ่ง มีกล่าวไว้นะฮะในพงศาวดารศรีอยุธยาว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศท่านทรงเสด็จมานะฮะ ก็น่าจะบ่งบอกได้ว่าวัดนี้น่าจะมีความสำคัญทีเดียว ก็สั้นๆครับโอเคครับ แล้วเราพบกันในคลิปต่อไปนะครับ